เฮ้ยเพื่อนมาแล้วเหรอ อุ้ยกระเป๋าอะไรเองวะเนี่ย
เป็ดน้อยไง ยังไม่รู้จักเหรอ
อุ้ย duck ที่แปลว่าเป็ดใช่ไหมเพื่อน
ใช่
โอ้ตัวอะไรวะเพื่อน นิ่มๆน่ารักอ่ะ
ลาบูบูไง
ลาบูบู
บูบูไง ไม่รู้จักเหรอ
โอ้ที่เขากำลังฮิตๆกันเลยปะเนี่ยเพื่อน
ใช่แล้ว
เขาไม่อยากจะอวดหรอก
ของเองอะไรล่ะ
กระเป๋าธรรมดาธรรมดานี่แหละ
โอ้แล้วนี่ล่ะ
บูรพา
โอ้ยเชยเนาะเชยเนาะ
อะไรนะ
เชยเนาะ
เชย
ใช่
เดี๋ยวเราจะให้แม่เราซื้อให้ใหม่ เธอรอเราอยู่นี่ เรามาแล้วเพื่อน
ไหนล่ะของเองอ่ะ
โห นี่ไง ของเรา นี่กระเป๋าแม่เราบอกว่าเอาใหญ่ๆไปเลย อันนี้พวงกุญแจเรา
โอ้โห
เป็นไง
เข้าเธอเลย
เราใหญ่กว่าเยอะ เธอไม่มีอย่างเราแล้วสิ <laughs> เราเหนือกว่า
โอ้โห ของเราดูเล็กไปเลยเนาะ
โอ้โหเล็กกว่าเยอะอ่ะเองโธ่
เยอะจริงๆอ่ะ
ดูกระเป๋าเราสิ
เล็กจริงๆอ่ะ
ใส่ผ้าห่มได้เลยอ่ะ
โอ้โห เองนี่ชอบเหนือกับเราเนาะ